สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ฝนตกเนาะ นะฝนตกนะแต่ว่า เขาก็ยังมาทำถนนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวพา FC ทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลื่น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  นะการทำถนนเนาะนะคะ ทำถนนทำทางนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่ม ที่จะมา เขาเรียกว่ายางมะตอยเดี๋ยวเราต้องเดินทางนี้พี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเนาะ เขาจะเทยางมะตอยแล้วนะคะ FC ไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตล่าสุด ตื่นเต้นตื่นเต้นกับถนนใหม่หน้าลานองค์ปู่ ไปเร็ว ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห เขาเรียกว่าเสียงนะคะรถ มาทำทางนะเอสเอ็นต้องค่อยๆเดินนะ FC เพราะว่ามันลื่น เมื่อกี้เกือบลื่นแล้วนะคะ ปาด รถเต็มเลยนะพี่น้อง ปาดพี่น้องดู โอ้ ดูนะเขากำลังจะทำทางแล้วนะคะ เขาเรียกว่าบดอัดกันเต็มที่เลยนะคะ FC อัปเดตล่าสุดเลยตอนนี้เขาก็กำลังมาทำทางตรงลานองค์ปู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถอัดเนาะบดอัด อันนั้นก็เกลี่ยพื้นดินนะคะ นู่นเกลี่ยดินนะคะเพราะว่าเขาจะเทยางมะตอยแล้ว นั่น เนี่ยถนนนะคะ ฝนตกพอดีนะคะฝนตกพอดีเนาะนะคะ นู่น นะรู้สึกว่าทางจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เอสเอ็นรู้สึกว่าทางมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะ เขาปรับทางในทางก็จะดีขึ้นเลย นะงานบวงสรวงปีนี้ FC เดินทางมาก็เขาเรียกว่ามีถนนใหม่นะ มีถนนใหม่ต้อนรับ FC วันบวงสรวงพอดีเลยนะคะ นะขอบคุณนะขอบคุณเขาเรียกว่า คนที่มาทำถนนเนาะ นะคะค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีถนนเดินกันแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะทางนี้ก็จะไปทางบ้านม่วงด้วยนะคะ อันนี้รถเกลี่ยดินนะรถเกลี่ยดินเนาะ อันนี้ รถใส่อะไรมาเนาะเราก็ไม่รู้นะ FC นะไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรเนาะ นะ เกลี่ยพื้นดินนะคะ นะบริเวณหน้าองค์ปู่คึกคักมากเลยค่ะ นะมีรถนะคะทาง หน่วยงานนะทำถนนนะคะ มาเขาเรียกว่า มาปรับพื้นที่บริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะรอเทพื้นนะคะเพื่อจะรอเทพื้นเนาะ นะคะ นะเดี๋ยวรอดูรถนะรถเขาก็จะเกลี่ยดินนะ รถเขาก็จะเกลี่ยดิน คึกคักมากเลยนะคะ พอต่อไปถนนแถวนี้ก็จะเป็นถนนที่มีการสัญจร นะคะไปบ้านม่วงอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะอันนู้นรถอะไรเนาะนู่นฝั่งนู้นเนาะ รถบดดินหรือเปล่าเนาะนะคะจ้ะ คึกคักคึกคักนะคะทุกคน บรรยากาศก็ดีๆด้วยนะคะฝนตกด้วยนะคะฝนตกด้วย ฝนตกรินรินโปรยๆแล้วนะคะตอนนี้ เขาจะเทยางมะตอยหรือเปล่าเนาะเราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่า เขาจะเทอะไรก่อน รถบดดินรถบดดิน นู่นนะบดอยู่ข้างหน้านะบดอยู่ข้างหน้าเนาะ เขาเรียกว่าจัดระเบียบนะคะจัดระเบียบ ดินให้มันสวยงามหรือเปล่าเนาะนะคะนู่นนะคะ รถด้านหน้านู้นนะคะ เขาเรียกว่าความเจริญนะคะ กำลังเข้ามาสู่นะคะ ทาง วังปู่นะคะเพราะว่าถ้ามีถนนดีก็ทุกคนก็จะมีการสัญจรมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็รถบดดินนะรถอัดดินบดดินให้ดินมันแข็งให้มันแน่น นะให้ดินมันแข็งมันแน่นเนาะ นะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยบ้านหลังนี้ก็กำลังสร้างนะคะ เนี่ยนะคะก็มาอยู่ใกล้ๆกับวังปู่นะบ้านหลังนี้ นะเป็นชาวบ้านจำปาดงนี่แหละ แต่ว่าเป็นพื้นดิน ของชาวบ้านนะคะชาวบ้านก็เลยมาปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆ นะคะ แต่ก่อนยังไม่มีใครนะตอนมาใหม่ๆก็จะเป็นอะไรวะทุ่งมันสำปะหลังนะคะ นะบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งมันสำปะหลังนะคะ ก็ถอนมันสำปะหลังออกไปนะคะก็ย้ายองค์ปู่มานะอยู่จุดตรงนี้นะคะถ้า FC ยังจำกันได้เนาะ SN นะคะก็มาบุกเบิกนะคะ นะในทีมชุดแรกด้วยนะคะจากในทีมงาน YouTube ชุดแรกที่มาบุกเบิกนะคะที่นี่นะคะ ก็มองไปก็เห็นภาพเลยนะคะสมัยเรามาแต่ก่อนนะตรงนี้เป็นอะไรนะคะอยู่จุดตรงไหนตรงไหนเนี่ยเราก็มองภาพเห็นเนาะเพราะว่าเรามาครั้งแรกเราก็จะรู้นะคะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะจ้ะ ตอนนี้ก็ถนนก็กำลังมา การทำถนนนะคะก็กำลังมาใหม่เนาะนะคะ เมื่อกี้ถามตาแล้วนะคะ มันเป็นรถปูน นะมันเป็นรถปูนนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเขาจะเทปูนแบบไหนนะคะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยนะเมื่อกี้ถามนะคะ ถามคุณตาแล้วนะคะ คุณตาเดินผ่านเนาะเขาจะเทปูนนะคะ นี่รถปูน อ่ะเดี๋ยวเรา เทปูนนะน่าจะรอคลิปหน้าเนาะนะคะน่าจะรอดูคลิปหน้า เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะว่าเขาเทปูนยังไงนะเราก็ยังไม่เห็นนะรถแบบนี้เนาะ นะเทถนนเทพื้นถนนเขาทำยังไง เราก็ยังไม่รู้นะคะจ้ะ เตรียมลุ้นนะคะ เตรียมลุ้นเนาะ แล้วพอเทปูนเสร็จแล้ว แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะ อันนี้ก็คือเขาก็เปิดเครื่องทำงานอยู่นะคะ เปิดเครื่องทำงานอยู่เนาะFC มีลุ้นมีลุ้นนะคะ มีลุ้น <laughs> นะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนะคลิปเทปูนนี่เรายังไม่รู้นะว่าเทยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเรารออัปเดตนะคะ ต่อไปเนาะฝนก็ตกดีๆนะ ฝนตกดีๆมากเลยนะคะ ก็ดีใจนะคะถนนลานองค์ปู่ก็จะเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าได้ถนนใหม่นะได้ถนนใหม่ในการวิ่งรถนะคะ เดินทางที่ไหนก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะคะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ถนนหน้าลานองค์ปู่นะคะ เดี๋ยวเรารอคลิปต่อไปเนาะว่าเขาจะเทพื้นเขาจะเทปูนยังไงนะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ